สวัสดีค่ะ วันนี้บริษัท Simes Engineering จะมาเตือนให้ประชาชนระวังอันตรายถ้าสาย L สลับกับ N ทุกคนคงจะรู้จักมิเตอร์ไฟฟ้ากันดีนะคะ แต่รู้หรือเปล่าว่าสายด้านล่างมีหน้าที่อะไร เราไปดูความหมายของสายแต่ละเส้นกันค่ะ สาย neutral คือสายที่ไม่มีแรงดันไฟฟ้านะคะ ส่วนสายไลน์คือสายที่มีแรงดันไฟฟ้าไหลเข้าผ่านอุปกรณ์ ซึ่งสาย neutral และไลน์นะคะ จะทำงานร่วมกันเพื่อให้กระแสไฟฟ้าไหลครบวงจรนั่นเองค่ะ และในคลิปนี้นะคะ ทาง Simes Engineering จะมาสาธิตการทดลองเกี่ยวกับผลกระทบต่อผู้ใช้ไฟฟ้านะคะ เมื่อทำ Ground System ตามมาตรฐาน วสท และ IEC ความแตกต่างระหว่างมาตรฐาน วสท และ IEC โดยที่ช่างทั่วไปนะคะ จะนิยมใช้มาตรฐาน วสท คือจะทำการต่อสายดินเองภายในบ้าน ส่วนมาตรฐาน IEC นะคะ จะใช้โดยช่างจากการไฟฟ้า คือจะเป็นการจ้ำสายและพ่วงจากสายไฟนอกบ้านเข้ามาภายในบ้านค่ะ แต่ก่อนจะเริ่มการทดลองนะคะ เราไปดูกันก่อนว่า Simes Engineering คืออะไร บริษัท Simes Engineering นะคะ เป็นบริษัทที่ให้บริการแบบครบวงจรเรื่องระบบไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นการจัดหาสินค้า ติดตั้งและซ่อมแซม ตรวจสอบและทดสอบระบบ รวมถึงให้คำปรึกษาเรื่องระบบไฟฟ้าต่างๆ ถ้าสนใจติดต่อได้ตามเบอร์โทรข้างล่างเลยค่ะ ทุกคนเคยประสบปัญหาโดนไฟดูดโดยไม่รู้สาเหตุกันไหมคะ และนี่นะคะเป็นตัวอย่างของปัญหาที่พบได้ทั่วไปเลย ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านโดนตัดไฟแล้วเผลอโดนสลับสายโดยไม่รู้ตัว หรือไปเที่ยวแล้วเจอเหตุการณ์โดยบังเอิญนะคะ วันนี้ทางไซเมสจึงมาสาธิตการทดลอง เพื่อให้ทุกคนเข้าใจถึงสาเหตุที่ทำให้เกิดไฟดูดนั่นเองค่ะ โดยเราจะปักแท่งนำกระแสไฟฟ้าลงดินทั้งหมด สาม แท่งนะคะ ก็คือ หนึ่ง แท่งเดิมของบ้าน และเพิ่มอีก สอง แท่งเพื่อให้มีความต้านทานที่เหมาะสมนะคะ จากนั้นต่อระบบสายดินของบ้านกับแท่งนำกระแสไฟฟ้าลงดิน และทำการเบรกไฟที่เข้าตู้คอน sumer หรือตู้คัตเอาท์เพื่อความปลอดภัยนะคะ และนี่นะคะก็จะเป็นส่วนประกอบภายในตู้คอน sumer ค่ะ งั้นเราไปเริ่มการทดลองตามมาตรฐาน วสท ทั้งสองกรณีกันเลย ก่อนอื่นเราไปดูการต่อสายไฟแบบปกติที่ใช้กันในบ้านเรือนทั่วไปกันก่อนนะคะ ซึ่งจากค่ากระแสไฟของเครื่องใช้ไฟฟ้า และค่ากระแสไฟที่ไหลลงดินทำให้ค่าของแรงดันไฟฟ้าที่โดนดูดมีค่าเท่ากับ สอง โวลต์ ซึ่งนี่ก็จะไม่ส่งผลอันตรายต่อมนุษย์นะคะ มาตรฐาน วสท กรณีที่หนึ่ง แบบสายนิวทรัลขาด จะส่งผลให้ค่ากระแสไฟของเครื่องใช้ไฟฟ้า และค่ากระแสไฟที่ไหลลงดิน มีค่าเท่ากัน ทำให้ค่าของแรงดันไฟฟ้าที่โดนดูดเท่ากับ หกสิบเอ็ด โวลต์ ซึ่งนี่จะส่งผลอันตรายต่อมนุษย์ หรือก็คือโดนไฟดูดนั่นเองค่ะ กรณีที่ สอง แบบสาย Line สลับกับ Neutral จากค่ากระแสไฟของเครื่องใช้ไฟฟ้า และกระแสไฟที่ไหลลงดิน ทำให้ค่าของแรงดันที่ไหลผ่านเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ มีความใกล้เคียงกับค่าแรงดันไฟฟ้าที่โดนดูด คือ สองร้อยยี่สิบหกจุดแปด โวลต์ ซึ่งจะส่งผลอันตรายต่อมนุษย์เหมือนกันค่ะ การทดลองต่อไปนะคะ เราจะทำการทดลองตามมาตรฐาน ไอ อี ซี โดยลากสายดินของการไฟฟ้าเข้าไปภายในบ้านค่ะ ซึ่งจะมีการทดลองทั้งหมด สอง กรณี คือ กรณีแรกแบบสาย Neutral ขาด จากค่าของกระแสไฟของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีค่าเท่ากับศูนย์นะคะ ทำให้ไม่มีกระแสไฟฟ้าไหลเข้าอุปกรณ์ ซึ่งนี่นะคะก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดไฟดับนั่นเองค่ะ และค่าของกระแสไฟที่ไหลลงดินเท่ากับศูนย์ ทำให้ไม่มีแรงดันทำอันตรายต่อมนุษย์ค่ะ และจากค่าของกระแสไฟฟ้านะคะ เท่ากับศูนย์ทั้งคู่ ทำให้ค่าของแรงดันไฟฟ้าที่โดนดูดมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดห้า โวลต์ ซึ่งจะไม่ส่งผลอันตรายต่อมนุษย์ค่ะ กรณีที่ สอง แบบสาย Line สลับกับ Neutral จากค่ากระแสไฟของเครื่องใช้ไฟฟ้า และค่ากระแสไฟที่ไหลลงดิน ทำให้ค่าของแรงดันไฟฟ้าที่โดนดูดเท่ากับ หนึ่งจุดห้า โวลต์ ซึ่งนี่นะคะก็จะไม่ส่งผลอันตรายต่อมนุษย์เหมือนกันค่ะ สรุปผลการทดลองนะคะ จากการทดลองตามมาตรฐาน วสท และ ไอ อี ซี ทั้งสองกรณีเหมือนกัน คือ กรณีสายขาดและสายสลับ ตามมาตรฐาน ไอ อี ซี นะคะ จะไม่ส่งผลอันตรายต่อมนุษย์ทั้งสองกรณีเลย แต่มาตรฐาน วสท จะมีการส่งผลอันตรายต่อมนุษย์ทั้งสองกรณีเหมือนกันเลยค่ะ จากปัญหาที่เราได้พูดไปตั้งแต่ก่อนเริ่มการทดลอง และในท้ายคลิปนี้นะคะ เราจะมาบอกวิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องกัน คือให้ทำการปลดสายลิงก์ที่เชื่อมต่อระหว่างสาย Neutral กับสายดินออก แค่นี้นะคะ ก็แก้ปัญหาโดนไฟดูดซ้ำๆได้แล้วค่ะ และถ้าใครยังมีข้อสงสัยหรือมีปัญหาอะไรที่ยังแก้ไม่ได้ โทรหาเราสิคะ เราจะแก้ปัญหาให้คุณเอง